สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KAIDEE Auto Flash Sale รายการที่เราจะนำ dealer รถยนต์มือสองเจ้าดังมาแจกโปรสายฟ้าแลบในเวลา สามสิบ วินาทีต่อคัน ขอบอกเลยค่ะว่าโปรเด็ดแบบนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ BB Smart Car สอง ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมนะคะ พร้อมส่งมอบรถสวยให้กับคุณ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีโปรเด็ดอะไรไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมงานของ BB Smart Car สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมดคะคุณมดมีเวลาคันละ สามสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ครับ คันนี้มาพบกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ไอ เครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบสี่ ครับ เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดพัน เท่านั้นเอง ส่วนออปชันนะครับ นอกจากเบาะหนังรอบคันแล้วก็ยังมีเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอีกครับ มี memory และก็พวงมาลัย multifunction และราคาพิเศษมากครับ คันนี้เพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทแค่นั้น และโปรโมชั่นสำหรับรายการนี้ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ขับรถฟรี เก้าสิบ วันเลยครับ สำหรับคันต่อไปนะครับ เรามาพบกับ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Hybrid นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถมือเดียว และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน แค่นั้นเอง คันนี้ออปชั่นก็มีจัดเต็มหลังคา มีซันรูฟเป็นหลังคาแก้วครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction รถคันนี้มีให้พร้อมทุกอย่างเลยครับ ราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น และโปรโมชั่นสำหรับ KAIDEE Auto เรามีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน และที่เด็ดของวันนี้นะครับ เป็น Toyota Alphard สองจุดห้า เอส ซี Package ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น หลังคาซันรูฟหรือว่าจอสัมผัส Navigator เบาะ Memory ทั้งสองตัว และก็แอร์แยกหน้าหลังครับผม และฝาท้ายไฟฟ้า ราคาพิเศษเพียง สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับ KAIDEE Auto ขับรถฟรี เก้าสิบ วัน และดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผม
หมดเวลาค่ะ โห โปรเด็ดขนาดนี้ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับ ของทาง บี บี Smart Car ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไลน์ แอด Facebook หรือว่า YouTube ครับ
แล้วถ้าลูกค้าอยากเดินทางมาที่นี่ล่ะคะ
เดินทางมาสะดวกมากเลยครับ ที่แยกแครายนะครับ ใกล้ๆกับเดอะมอลล์งามวงศ์วาน หรือว่าถ้าจะมารถไฟฟ้าก็สามารถมาได้ทั้งสถานีกระทรวงสาธารณสุข และก็ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ
หรือง่ายกว่านั้นนะคะ เพียงเข้าไปที่ KAIDEE Auto แล้วพิมพ์คำว่า BB Smart Car สอง ค่ะ ก็จะพบกับโปรโมชั่นรถเหล่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่า อี พี หน้าเราจะมีโปรเด็ดจาก dealer เจ้าไหนนะคะ ติดตามได้ใน KAIDEE Auto Flash Sale ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ